ทุกคนนะคะอยู่กับช่องมันอันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านภาษาพาทีนะครับบทที่สามนะครับ ชื่อเรื่องว่าป่านี้มีคุณนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปเริ่มอ่านกันเลยนะครับ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือ ที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอาลีเอ่ยชมฟ้าใสว่าเธอคัดลายมือได้สวย สะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรักเพื่อนเพื่อนอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะที่ให้กำลังใจฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอาลีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน ถ้าใครรู้จักป่าชายเลนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอาลีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน และเขาก็บอกว่าได้แก่อะไรบ้างที่อยู่ในป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ หิ่งห้อยโกต้นโกงกาง ต้นแสม ปูแสม หอยแมลงภู่นะครับ งูทะเลปลาตีนลำพูนะครับ เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเลด้วยนะครับ หอยแมลงภู่ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอาลี ป่องใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชอบมาที่บึงใหญ่ในป่าเพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่าย สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลงเราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่าท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบแม่นกถามว่าท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นคนแรก จุ๊กกู่ จุ๊กกู่ นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะ เกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชมอารมณ์สดใส จุ๊กกู่ จุ๊กกู่ ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบอบอบ กบน้อยให้สะกระโดดไปมาหาจับแมลงที่แยงทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบอบอบ ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิตจิตจิต มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจขนถ่ายอาหารเก็บไว้ได้นาน ทำงานขมี่ขมัน จิตจิตจิต ผึ้งร้องเพลงว่า หึ่งหึ่งหึ่ง ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาเกสร ร้อนลงคุกเข่า เอามาทำน้ำหวานอาหารชูกำลัง หึ่งหึ่งหึ่ง หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย ว่อยว่อยว่อยยามเดือนคืนคาน หิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับ กระพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน ว่อยว่อยว่อย เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวดสัตว์แต่ละตัว ใจเต้นระทึก กลัวกลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาดนะครับ ข้าขอ ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตนต่างร้องเสียงดังสนั่นไชโย ไชโย ไชโย ป้องใจสะดุ้งตื่น ผมก็อ่านจบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย